รถยนต์คันนี้นะครับคือ Koenigsegg Gemera นะครับเป็นรถยนต์สัญชาติสวีเดนนะฮะที่บางคนฟังแล้วอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามียี่ห้อนี้อยู่บนโลกด้วยนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Koenigsegg Gemera นะครับรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์สมรรถนะสูงนะครับระดับ Hyper Car ซึ่งมีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้าเลยนะครับถ้าจะให้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คือแรงกว่า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยประมาณ สิบ เท่านะทุกคนรถคันนี้เป็นรถยนต์สองประตูนะครับซึ่งมันเปิดแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังเป็นรถยนต์สี่ที่นั่งนะทุกคนซึ่งทาง Koenigsegg เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถใส่ผู้ชายสูงสองเมตรเข้าไปนั่งพร้อมกันได้ในนี้นะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญคือในวันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวตัวแทนจำหน่าย Koenigsegg ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกและคนไทยสามารถจองรถคันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคา หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะฮะจะมีรายละเอียดอะไรบ้างไปชมกัน ก่อนอื่นนะครับจะต้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์ Koenigsegg ก่อนนะครับคือรถยนต์ยี่ห้อนี้ทุกคนตั้งแต่เขาตั้งบริษัทมานะครับทุกรุ่นที่ผลิตมามันจะเป็นรถยนต์ High Performance Car หมดเลยนะครับเป็นรถสมรรถนะสูงหมดเลยนะครับซึ่งเขาก็ขายดีเรื่อยมาแต่ว่ามันด้วยความที่มันมีจำนวนน้อยมากนะครับเพียงไม่กี่ร้อยคันบนโลกเนี่ยแล้วก็ราคาที่สูงมากเนี่ยทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นรถคันนี้วิ่งอยู่บนถนนเท่าไหร่ส่วนเจ้า Koenigsegg Gemera คันนี้ตอนที่เขาดีไซน์คันนี้นะครับเขามีคอนเซปต์ว่าเขาทำรถ Hyper Car มาเยอะแยะเริ่มเบื่อแล้วนะครับเจ้าของบริษัทเริ่มมีครอบครัวนะฮะเขาอยากสร้างรถ Family Car บ้างนะครับแต่ว่าเป็นรถ Family Car ที่ พาทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดพร้อมกันสี่คนได้แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy performance ระดับ Hyper Car ไปได้พร้อมๆกันนะครับซึ่งเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่น่าจะอยู่ในรถคันนี้แต่มันมีนะครับยกตัวอย่างเช่นพื้นที่เก็บของนะครับ ตรงบริเวณฝากระโปรงหลังเนี่ยนะครับมันสามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะฮะและข้างหลังจะมีช่องเก็บของอยู่นะครับภายในช่องเก็บของเขาจะมี กระเป๋าไซส์ carry on นะครับจำนวน สามใบนะครับแล้วก็ที่บริเวณฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะมีอีกใบหนึ่งรวมกันเป็นสี่ใบเท่ากับจำนวนคนสมาชิกสี่คนนะฮะก็จะได้เดินทางไปค้างวันสองวันได้แบบนี้ซึ่งมันเป็นพื้นที่เก็บของที่ลึกมากเลยนะทุกคนคือแบบ ลึกมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดฝากระโปรงมาแบบนี้เราก็จะเห็นเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตัวรถยนต์คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ Plug in Hybrid คือตัว สาม สูบ สอง ลิตร ตัวนี้สร้างแรงม้าได้ตัวเดียวก็ หกร้อย แรงม้าแล้วนะครับ แต่ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สาม ตัวนะฮะ รวมกันได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้านะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก สามารถส่งเราจากศูนย์ไป หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หนึ่งจุดเก้า วินาที และไป สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดเก้า วินาทีนะครับ คือต่ำกว่า ห้า วิทุกคน ลองนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนดีไซน์ภายนอกของตัวรถเนี่ย คือรถคันนี้เขาดีไซน์โดยคำนึงถึงเรื่องของ Aerodynamic เป็นหัวใจที่สำคัญมากนะครับ เราจะเห็นช่องลมเต็มไปหมดเลยนะฮะ ด้านหน้าตรงซุ้มล้อตรงฝากระโปรงรถอะไรแบบนี้ มีอันนึงที่พิเศษมากคือตรงไฟหน้าข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ก็มีช่องลมนะครับ Aerodynamic เนี่ยมันยังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นใบปัดน้ำฝนอันเนี้ยวางไว้ตรงกลางเพื่อลด drag ที่เกิดขึ้นกับตัวรถด้วยนะครับ หรือแม้แต่กระจกมองข้างของรถคันนี้ก็จะไม่ใช่กระจกเหมือนกับรถปกติแล้ว เขาจะเป็นกล้องสำหรับส่องด้านข้างของตัวรถแทนนะครับ แล้วภายในรถเนี่ยก็จะมีหน้าจอบอกภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้ คือตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันจะเป็นอันอ้วนๆใหญ่ๆใช่ไหมทุกคน มันจะเพิ่มแรงต้านอากาศเข้ามานะครับ ดังนั้นการที่จะทำเป็นกล้องแบบนี้แล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นครีบแบบนี้มันจะลดแรงต้านอากาศลงไปอีก ถัดมานะฮะที่อยากจะให้ดูคือประตูนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกคือรถคันนี้เป็นรถสองประตูนะ แต่ว่ากลไกการเปิดประตูของเขามันเท่มากๆเลยทุกคน เวลามันเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนเปิดทั้งประตูหน้าประตูหลังอ่ะ คือคนที่เข้าไปนั่งจะสามารถเข้าไปนั่งได้ทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังนะครับ มันมี detail อย่างหนึ่งที่อยากจะให้สังเกต คือรถคันนี้มันไม่มีเสา B นะครับ หรือ B pillar ที่มันมักจะอยู่ตรงกลางของรถตรงนี้นะครับ เสาอันนี้มันทำให้คนที่นั่งเบาะหลังเนี่ยเข้าออกลำบาก เขาก็เลยใช้วิธีเอาเสา B ออกไปนะครับ แล้วก็เสริมความแข็งแรงของตัวรถด้วยสิ่งอื่นๆแทน โดยรถคันนี้มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque chassis หมายความว่าโครงสร้างหลักของรถเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นเดียวทั้งคันเลยนะครับ มันจะแข็งแรงมากๆ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอลองขึ้นไปนั่งบนรถให้ทุกคนดูนะครับ เขาบอกว่าวิธีขึ้นนะฮะ ให้เอาก้นลงไปก่อน เสร็จปุ๊บก้าวขาตาม อ่า เราจะขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะฮะ โดยที่เวลาขึ้นมานั่งบนรถเนี่ยอยากจะให้ดูอย่างแรกก่อนเลย คือตัวกล้องที่ติดอยู่ข้างรถที่มันใช้แทนกระจกมองข้างนะครับ คือเขาจะเอาจอมาใส่ตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อใช้แทนกระจกมองข้างนั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยรถนะฮะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่แหละ รถคันนี้ไม่มีแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ คือไม่มีแบบตัวมิเตอร์วัดแหละ แต่จะเป็นหน้าจออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นดิจิตอล และความเจ๋งก็คือเวลาเราบิดพวงมาลัยนะครับ หน้าปัดเนี้ยมันจะบิดไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเขามี gyro sensor เพื่อให้มันตรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อมาผมจะไปนั่งเบาะหลังให้ทุกคนดูนะฮะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เขาบอกรถคันนี้คนสูง สอง เมตร นั่งเบาะหลังได้ อ่ะ ไป ชึบ เฮ้ย ได้จริง มีระยะเหลือเพียบ นี่นะฮะ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นแบบ bucket seat ทั้ง สี่ ที่นั่งเลยนะครับ มันจะตัวเรามันจะเหมือนกับจมเข้าไปในตัวรถนิดนึงนะครับ มันเลยทำให้เรามีพื้นที่ตรงนี้เหลือ แต่อาจจะบีบตรงบริเวณไหล่นิดนึงนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทุกคนก็จะมีจอ touch screen อันใหญ่ๆ เหมือนกับเบาะหน้ารถคันนี้เวลาเราซื้อมานะครับ เขาจะต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับ เราสามารถจิ้มกดดู Netflix อะไรจากในรถได้ รถครอบครัวเป็นไง ภายในรถเนี่ยจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างหนึ่งคือมีที่วางแก้วถึง แปด อันทุกคน ถามว่าเอาไปทำไมทั้ง แปด อันนะครับ คือคนหนึ่งอ่ะมีเครื่องดื่ม สอง อันไง แล้วร้อนอันหนึ่งเย็นอันหนึ่งก็เลยมีที่วางแก้วมากถึง แปด อันนะครับ ในรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้าราคา ร้อย ล้านคันนี้นะ ซึ่งเจ้า Koenigsegg Gemera คันนี้นะครับ ทั่วโลกเนี่ยเขาตั้งใจจะผลิตอยู่เพียงแค่ประมาณ สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมืองไทยเนี่ยได้เอาเข้ามาขายประมาณ สาม คันเป็นอย่างน้อยนะฮะ คนไทยสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว เพราะว่าวันนี้เขามีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วก็คือ Koenigsegg Bangkok นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาดู First Look ของ Koenigsegg Gemera ตอนหน้าจะพาไปที่ไหนอีกต้องโปรดติดตาม วันนี้BoomTharisขอลาไปก่อน สวัสดีครับ